สวัสดีครับ FC ที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทร นนทภา ตอนนี้เพิ่งตื่นครับเพิ่งตื่นตี 5วันนี้เรามีนัดกับพี่เขานะครับเดี๋ยวไปดูว่าจะทำอะไรนะครับอันนี้เพิ่งตื่นเสียงก็เลยยัง นั่นพี่เขาโทรมาปลุกพอดีครับตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่จังหวัดน่านอยู่นะครับ EP นี้จะพาท่านผู้ชมไปดูอีกหนึ่งอาชีพครับที่ไม่เคยเห็นนะครับก็เพิ่งเคยเห็นว่ามีอาชีพนี้อยู่ด้วยนะครับโน่นครับเห็นแสงไฟแวบๆนะครับอาชีพที่เขาพี่ทำกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับอันนี้ขออนุญาตพี่เขาแล้วนะครับเมื่อวานคุยกันเรียบร้อยวันนี้เราก็จะไปดูครับว่าเขาทำอะไรครับถามมาเลยครับนี่ครับเราก็มาถึงแล้วนะครับเห็นแสงไฟ แล้วก็นี่เป็นหนังควายครับหนังควายแต่นี้เสียงอาจจะแหบๆนิดนึงเพราะว่าเพิ่งตื่นเป็นหนังควายนะครับอาชีพของพี่เขาถือว่าสุดยอดเลยครับเมื่อวานมาเห็นแล้วทึ่งเลยครับตัวนี้อาชีพนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เขาว่าเขาทำอะไรนี่ครับขออนุญาตนะครับ นี่ตามมาแล้ว
คุณครูตื่นยังเจ้าเลยเจ้า
ตื่นเจ้าเลยครับเดี๋ยวดูพี่เขาทำไปก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกับพี่เขาอันนี้ควายนี่ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่แต่ขานี่มันเป็นสองตัวเจ้า
ขานี้ได้มา2ตัวนะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวพี่ทักทายพี่ผู้ชายทักทาย FC หน่อยสวัสดีครับขออนุญาตถามชื่อเล่นก็ได้พี่ชื่ออะไรนะพี่
ตีปเรียนเจ้า
พ่ออะไรนะ
พ่อเรียน
พ่อเรียนอันนี้พี่ถามพี่สาวหน่อยพี่สาวทักทาย FC หน่อยเด็กครับพี่ชื่ออะไรครับ
แม่ชื่อแม่เทียงเจ้า
แม่อะไรนะ
แม่เทือง
แม่เทืองแม่เทืองกับพ่อเรียนเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อาชีพอันนี้เขาเรียกว่าทำอะไรครับพี่
เผาหนัง
เผาหนัง
จ้ะ
ตรงนี้ชัดตรงนี้ยืนตรงนี้ชัดแล้วรู้มุมกล้องแล้วเนี่ยเผาหนัง
เผาหนังหนังเป็นหนังควายแต่เป็นหนังจืดนะบ่ใช่หนังเก็มเหมือนตีตั้งอีสานเขาทำนะเจ้า
เอาหนังสดๆมาเผาเลย
จ้ะคนพื้นถิ่นเขาใจแกงใจยำหรือว่าแกงใส่ใบชะมวงแกงใส่ขี้เหล็กอะไรอย่างพวกเนี้ยเจ้า
อ๋อ
แกงแค
พี่ถือไม้ไว้ถือไม้ไว้แกงเขาเอามาทำอะไรบ้างอะพี่
เขาส่วนมากถ้าเป็นคนพื้นถิ่นนี่ก็เอามายำใส่มะแขว่นแล้วก็เอามาแกงแคอิหยังพวกเนี้ยเจ้าก็แต่มันก็พลิกแพลงได้หลายอย่างอย่างเอาไปผัดเผ็ดหรือว่าเอาไปยำแบบยำใส่พริกขี้หนูมะนาวอีกก็ได้เจ้าแล้วแต่เจ้า
อย่างนี้เราไปเอามาจากไหนครับเนี่ย
แม่ไปซื้อมาจากโรงเชือดเจ้า
อ๋อซื้อมา
เจ้า
แล้วก็ เอาเผา แล้วก็อย่างนี้เอาไปขายตลาดเนาะ
เอามาเผา แม่ไปขายตลาดเนี่ยเจ้าตลาดเช้าเขาเนี่ย
อย่างขาอย่างนี้เราขายเป็นขาหรือว่าเรา
ขายเป็นขาเจ้า
อ๋อขายเป็นขาเลย เราใช้เวลานานไหม เผาเนี่ย อย่างตรงนี้
ก็ปกติแม่ก็กลับจากนี่ถ้างานตัวอี้แม่ก็จะกลับไปประมาณ7 โมงกว่าเนี่ยเจ้า
7 โมงกว่าเนาะ
เพราะเดี๋ยวต้องไปเลี้ยงหลานอีก
ไปเลี้ยงหลานอีก โอเคก็รายได้ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ
ก็โอเคพอมีกินอีกก็แล้วกันแต่ถ้าอยู่บ้านนอกนะ
อ่า
เจ้า
โอเคเดี๋ยวให้พี่เขาทำงานเดี๋ยวผมก็จะสังเกตการดูพา FC ได้มาดูว่า
ส่งลูกเรียนจบ
เขาทำยังไงส่ง
ปอส่งลูกส่งเต้าปอได้ทำบุญกินตานเจ้าหมู่เจ้าบ้านเนี่ยเจ้า
เออ
ตามจริตที่เฮาเป็นเนี่ยเนาะเจ้า
ครับครับ พ่อแม่ผมก็ทำนาทำไร่ผมก็ เมื่อก่อนตอนเป็นเด็กตื่นเช้านอนหลับบนหลังควายไปเลย
นี่แม่ก็ไปขายม้าแล้วนะนี่
พ่อก็ต้อง เข็นพาลูกไป พ่อก็เอาไปนอนไว้เถียงนา
นี่แม่ไปขายม้าแล้วนะขายม้าแม่เอาจากนี่ไปถึงตลาดก่อนตี 2เสร็จแล้วก็
อืม
ของแม่จะหมดก่อนตี 3เนี่ยประมาณตี 3แม่เข้าบ้าน
ที่ผมดูเมื่อวานที่เผาเมื่อวานนี้ก็ขายหมดไปแล้ว
หมดแล้ว
หมดวันต่อวันเลยเนาะ
วันต่อวัน
หมดวันต่อวัน ถ้าลูกค้าของแม่จะมีนาน้อยนาหมื่นอำเภอนาน้อยอำเภอนาหมื่นแล้วก็น้ำมวบ
อ๋อ
แม่จริมบางส่วนแล้วก็อำเภอเมือง
อืม ครับครับครับ
แล้วก็ร้านค้ามันเป็นของกินพื้นถิ่นน่ะ
นี่คนอีสานนี่เขาก็ชอบเพราะว่าคนอีสานบ้านผมกับคนเหนือก็กินคล้ายๆกันครับ
กินคล้ายๆแต่คนอีสานส่วนมากแม่หันแม่เปิดใน YouTube ดูส่วนมากเขาจะทำเป็นหนังเก็ม
เขาจะแช่เกลือก่อน
อันนี้บ่แช่เป็นหนังสดๆ
ใช่ เห็นมีเจ้าหนึ่งที่บ้านสมัยก่อนเขาจะแช่น้ำเกลือ ให้ได้ที่ก่อน แล้วเขาก็มาแล่หั่น
แม่ก็เคยทำเหมือนกันนะแต่ภาคหลังนี่บ่ค่อยมีเวลาเจ้าหนังเก็มนะ
มันต้องใช้เวลาเนาะ
ใช้เวลาอันนี้มันหมดวันต่อวันถ้าหนังเก็มมันจะต้องค้างเป็น
อืม
ต้อง
10 วันอย่างเงี้ย
ตากแดดเลย
ตากแดดไอ้มันมีเวลา
ต้องครับครับ
ตากแดด กว่าเขาจะได้มาเป็นเงินนี่
ราคามันก็ได้หมอกๆกันน่ะ
3 วัน
หลักพันเหมือนกันนั่นน่ะ
3 วันอันนี้คือทำเขาทำวันต่อวันนะ
ใช่
วันต่อวันถ้าเฮามาจีอิ่มวันพรุ่งนี้เช้าเฮากะ
อืม
เช็คเป็นสตังค์ได้เลยเงินสดได้เลยอีเนี่ย
ครับครับ อย่างนี้เราก็แถวบ้านผมเข้าไปแกงใส่ขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็กแกงใบชะมวงหรืออะไรพวกเนี้ยเจ้า
ครับ
กับมันกับปอเลี้ยงดูตัวเองได้น่ะเจ้าอยู่บ้านนอกเนาะ
อืม
บ่เลี้ยงลูกเลี้ยงแต่พ่อแม่บ่มีที่ทำกินเจ้าแม่ก็เลยหาที่เจ้าพ่ออยู่เฮาอยู่กับตลาดเฮาบ่ต้องได้หาตลาดแล้วอีน่ะเจ้า เมื่อวานก็บ่ถือว่าเย็น วันเมื่อวาน17 18องศาแต่วันก่อนเมื่อวานวันซืนนั่น11
ครับ
12องศา
วันก่อนนั่นแหละที่ผมไปน่านน่ะในตัวเมือง 10
แต่ว่า จะไอ้กะหันคุณครูไปในควงหรือกลับไปบ้าน ลานมะฮอมแปะ
เอ้าผมไป
ดู
ซื้อมา
ใน YouTube นะ
ครับขอบคุณครับ
จ้ะ
แล้วก็ไปควง ควงนี่แปลว่า
แปลว่าลานกว้างๆ
ลานกว้างๆผมก็ สงสัยว่าเอ๊ะมันคืออะไร
ถ้าเป็น คนน่านคนสมัยก่อนเขาจะฮ้องกลางควงกลางควงคือ
กลางควง
ที่เป็นกว้างๆไว้ทำกิจกรรมอันนั้นคือเป็นส่วนหนึ่งของวัดบุญยืนพระอารามหลวงเจ้า
ครับ
แล้วก็เปิดเพื่อเจ้าบ้านเข้าไปขายของไปอิหยังแลกเปลี่ยนสินค้าอิหยังกันนี่อิน ภาคหลังนี่กะบ้านเมืองพัฒนาขึ้นก็กลายเป็นว่า จะขายเป็นพวกปลาหมึกปิ้งลูกชิ้นอิหยังอินนะเจ้า
<laughs> ครับครับขายไปก็เลยคน
เจ้า
ให้คนไปซื้อของเนาะซื้ออยู่ซื้อกินกัน
เจ้า วัดบุญยืนตีตรงข้ามท่านคือที่ว่าการอำเภอเก่า
โอ
แต่
้
เป็นแต่ตอนนี้มันเป็นสำนักงานเทศบาลตำบลเวียงสาที่เปิ่นยังขึ้นป้ายว่าที่ว่าการอำเภอสาคือเป็น ที่แรกที่พระบาทสมเด็จรัชกาลที่9กับพระบรมราชินีเปิดเสด็จมาจังหวัดน่าน
โอ้ครับครับ
ครั้งแรกเมื่อปี 2501เนาะ วันที่16มีนา2501เป็นที่แรกที่พระองค์ได้มาเหยียบแผ่นดินน่าน
โอ
ลงจากรถตีนี่กับ
้
บ้านเฮาก็เลยจัดแบบอันจัดรำลึกถึงพระคุณท่านอยู่ทุกวันวันที่1ถึง5ธันวาทุกปี
ครับครับ
เปิดห้องงาน รำลึก รัฐบาลแรกแห่งแผ่นดินน่าน
โอ้เนี่ยผมก็ได้ความรู้เพิ่มเติมจากพี่เขาเนาะ
เปิ้น ก็ยังใจว่าที่ว่าการอำเภอสาแต่ตอนหลังในเฮาได้เปลี่ยนมาเป็นอำเภอเวียงสานานแล้วแต่ว่า
ครับครับ
ยังใจ
อำเภอสา
ตีอาคารท่านยังใจอยู่เป็นตี ในบนอาคารท่านเป็นพิพิธภัณฑ์นะเจ้า
อืมเนี่ยผมไม่รู้ถ้างั้นผมก็ขึ้นไปดูเมื่อวาน
ต้องขึ้นไปดูเขาเปิดให้ชมเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นของคนเวียงสาเขาอยู่เป็นยังไง
ครับ เออนี่เราทำหน้านี้มันก็ดีเนาะพี่เนาะเพราะว่าเรา
ทำทุกหน้าจ้ะ
เออ <laughs> แต่หน้าร้อนนี่น่าจะนั่นอยู่
แม่ก็อาศัยบ้านเจ้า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 
เออเนี่ยได้ผิงแดดผิงไฟไปด้วย
จะได้บ่ร้อน แล้วก็ กลางวันจะได้มีเวลาเลี้ยงหลาน คือเผาเสร็จกับเสร็จอะไรเนี่ย
อันนี้เราก็มาเขี่ยเอา นี่มันออกเนาะ
แค่ว่ามันได้ที่หรือยัง
มันร้อนอ๋อ
ถ้ามันบ่ได้ที่มันบ่สวย
เนี่ยครับ ครับครับราคาดีไหมแม่พี่
ขายายราคาส่งเจ้า
ราคา
อันละ150 บาท
เราไม่ได้ชั่งกิโลเลยเราขายเป็นชิ้นไปเลยหรือ
ขายเป็นชิ้นไปเลยเจ้า
ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อย่างงี้ปะขาเล็กขาใหญ่อย่างงี้ปะ
ค่ากันไปเจ้า
อืมครับ
ส่งลูกมาสองคนกันเนี่ย
นี่เห็นไหมครับ
นี่ทำกินเนี่ยเจ้า
บ่มีที่ทำกินเลยครับ
แม่ก็หาเจ๊ะ
ลูกคนโตก็จบวิศวะเคมี
อืม
กูต้องอยู่ที่ทำงาน
แต่ได้ลูกได้สะใภ้หมดละได้สะใภ้ก็เป็นพยาบาล
เป็นพยาบาลคน
อยู่โรงพยาบาลรามา
ครับ นี่ครับอาชีพนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับเนี่ย แต่ว่าก็อาจจะต้องตื่นแต่ดึก
ลูก แม่คนโตจบวิศวะเคมี
เนี่ยเลี้ยงล
จบจากเมียสาเนี่ยู
กด้วย อาชีพนี้ สามารถที่จะส่งลูก
แล้วก็
คนโตตอนนี้ก็ทำงานแล้ว
มีการมีงานทำ เจ้าคน
ครับ
เป็นเจ้านายเขาแล้ว
น้อยคนเล็กก็เป็นนายช่างรับเหมาเนี่ยไฟฟ้าตีของตีนี่กับลูกชายแม่มาทำ
โอ้
ที่ไฟฟ้าภายในอาคารน่ะ
คนโตนี่วิศวะเคมี
จ้ะ
คนเล็ก
เป็นช่างไฟฟ้า
ไฟฟ้า ช่างไฟเนี่ยด้วยนี่เลยครับอาชีพนี้แหละที่เราเห็นกันอยู่
เห็นกันอยู่
นี่ครับ
สะใภ้คนเล็กก็เป็นครู
โอ้ลูกสะใภ้ก็เป็นคุณครู
<laughs> เป็นครูเจ้า
ของเทศบาล
แม่ก็ไปเลี้ยงหลาน กลางวันเปิ่นก็เอาลูกมา ฝากเลี้ยงเนาะเฮาก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนาะคนแก่แล้วเนาะ
ครับ
ส่วนมากคนทั้งนี้จะเตือนเจ้าครับ
คือบ้านเมืองเฮามันบ่มีการจี้ปล้นอำเภอเวียงสานี่บ่มีอาชญากรรมเลยนะเจ้า
เป็นอำเภอที่
สงบเงียบ
สงบเงียบ
เจ้า
ไม่มี
บ่มี
เรื่องฉกชิงวิ่งราวฆ่าลั่นฟันแทงไม่มีเพราะฉะนั้นเราก็อยู่อย่างสบายใจเนาะ
บ่มีเจ้าบ่มี อยู่กันอย่างสงบอย่างเนี้ย
อยู่อย่าง
หันก็เดินผ่านไปก็จะหันรอยยิ้มกันอยู่จะไหน
ครับครับ
ตรงนี้ ตรงนี้ก็คุบเดินไปเดิน
นี่พี่เขาก็เผาไปเรื่อยๆนะครับ จนจะเสร็จงานนะครับวันนี้ทั้งหมดกี่ขาพี่เนี่ย
วันนี้มี8ค่ะ
มี8ขานะ8ขาแล้วก็หนังนี่1 ตัว
หนังประมาณ70มั้ง
ตัดเป็นหั่นเป็นชิ้นเนาะ นี่เราก็เลาะไปเรื่อยอันนั้นได้แล้วยังครับ
ได้แล้ว
อันนี้ได้แล้วครับนี่อันนี้ได้แล้ว1ขา เราต้องเอาไปขัดอีกไหม
เอาไปขัด
ไปขัดอีกล้างน้ำป่ะ
สีสวยเลย
ล้างน้ำให้มันขาวจั๊วะเลยนะ
จ้ะ
นี่เราไปดูใกล้ๆ อันนี้แสดงว่ายังไม่ได้ เดี๋ยวดู ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ เมื่อเช้าผมมาก็ ตี 5ประมาณตี 5:30ก็ประมาณ7 โมง
7 โมง
ประมาณใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงต่อวันนะครับ
ชั่วโมง
อันนั้นได้แล้วแล้วเราก็ต้องเอาไปขัดอีกให้มันสวยๆ
ไปขัด ให้สวย
ไม่ให้มีสีดำๆรอยไหม้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่น่าชื่นชม
เป็นภูมิปัญญา
เป็นภูมิปัญญาของ
ของพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ทำไว้แต่เราก็เอามาปรับแต่งเป็นค้าขาย
พ่อแม่ ครับ ครับผม เมื่อก่อนเขาก็ทำกิน
เมื่อก่อนก็ทำกิน
ตาม นั่น บ้านผมในเวลา เขาฆ่าวัวฆ่าควายนะ ส่วนที่เขาจะจองส่วนแรก ก็คือขา
ขา
<laughs>
ขาคือส่วนที่อร่อยที่
ใช่ครับ ขามัน ไอ้น้องเวลาควายมันออกมาใหม่ๆเนี่ย เราแกะเล็บมันออกมากินเนี่ยนะปลาเผานะ อร่อยนะ ใช่ ต้องเฝ้าแล้วก็เอาน้องควาย โอ้ น้องควายน้องวัวนี่อร่อยมากเลย ได้แล้วสองขาเนาะ
ได้ละสองขา
ได้แล้วสองละ เดี๋ยวถ้าเสร็จจาก ขานี้ก็จะเป็น
หนัง
หนังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหนัง อันนี้ขาเราดูไปแล้วนะครับ โอเคนะพี่เขาน่ารักมากเลย ก็ยังดีหน่อยหน้านี่เป็นหน้าหนาว
หน้านี้นะ
ถือโอกาสผิงไฟไปด้วย
แม่ก็ทำอยู่จีอ่ะ
ค่ะ ร้อนหนาวก็ต้องทำอย่างนี้นะ
ต้องทำให้มันเป็นอาชีพของเขาแล้วก็เป็นงานที่เขาถนัดอีก
ครับ
ถ้าไปทำอย่างอื่นแม่ก็บ่ถนัดนอกจากทำไรทำสวนแล้วก็ทำนี่
ครับ
ก็ถนัดอยู่เพราะเขาเป็นคนบ้านนอกเนาะความรู้ว่าอย่าง
มีขาตรงนี้ก็มีหางด้วยนะครับ
มีทุกอย่างจ้ะ
มีทุกส่วนที่เราทำวันนี้มีทุกส่วน มีหาง มีปากหนาม มีหัว มีหนัง ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ไม่ได้หนักมากเนาะ
บ่ได้นะทำไปสบายคือทำไอ้อย่างที่มันเป็นจริตของเขาเนี่ยคือเขาทำแล้วสบายใจถ้าเขาได้จริตแล้วมันจ้าง
นี่ อันนี้เราก็เอาหนังขึ้นได้คุยกับพี่เขาแล้วได้ข้อคิดอะไรดีๆ เพราะว่า พี่เขาเป็นคนมองโลกในแง่ดีนะพี่
แม่เป็นคนมองโลกในแง่ดี
พี่ทั้งสองท่านเนี่ยเป็นคนมองโลกในแง่ดี คุยแล้วสบายใจครับ ถ้าเราคุยกับคนมองโลกในแง่ดีแล้วเราก็สบายใจอยากจะคุย เนี่ยเห็นไหม ตอนนี้ขาก็เริ่มโอเคแล้วเริ่มเอาหนังใส่แล้วครับเนี่ย อันนี้เราอยู่ที่อำเภอเวียงสานะครับ จังหวัดน่านนะครับ หลายท่าน FC อาจจะบอกว่าโอ้อยู่กำแพงเพชรมาไกลจังเลย ก็มา ถือว่า มาทำงานนะครับ อาศัยช่วงเวลาที่เรายังไม่ถึงเวลาไปเราก็ มาหาอะไรให้กับ FC ได้ดูทาง FC ทั้งต่างประเทศในประเทศนะครับ
คนน่านใจดีทำให้แอวกันนัก
มาแอวมาแอวคนน่านใจดีครับ อันนี้เราอยู่ที่อำเภอเวียงสาเขาเรียกตำบลหมู่บ้านไหลน่านเนาะ
ฝั่งนี้ตำบลไหลน่านเจ้าอีกฝั่งหนึ่งคือตำบลกลางเวียง
กลางเวียงฝั่งแม่น้ำน่านฝั่งโน้นข้ามสะพานไปเรียกตำบลกลางเวียง
แม่เป็นคนฝั่งปุ้นน่ะ
ตรงนี้ ไหลน่านโอเค
ตำบลไหลน่าน
ตำบลไหลน่านเมื่อวาน ก็พา FC ได้ไปดูว่าไหลน่านมีอะไรบ้างนะครับ
และน่านกับเขาก็มีปางจ้างมีไอ้หยังมีตีแอลเยอะอยู่
ครับ
วัดบ้านและน่านก็สวยนะ สวย
เนี่ยผมมาเมืองน่านได้ความรู้เยอะเลยครับท่านผู้ชมครับ
เสมือนตีคนครูไปตี
เห็นไหม
ร้านท่านน่ะ นั่นเปิดกับคนแปรเป็นมาทำมาหากินคือบ้านเฮาน่ะเปิดอัธยาศัยดีอยู่ตั้งแต่ตอนลูกเป็นเล็กๆนะเปิดกับเข้ากับชุมชนได้ดีนะ
ครับ อันนี้ก็กำลังเผาตรงนี้เป็นส่วนหนังแล้วนะครับเป็นส่วนของหนัง
เป็นสวนหนังนะเจ้า
หนังก็ทำเป็นชิ้นชิ้นพอดีพอดีให้หยิบง่ายๆเนาะ อันนี้ชิ้นนี้เรายกขายยกชิ้นแบบนี้หรือเราต้องไปหั่นอีกไหมครับ
ไปหั่น
ไปหั่น
ชิ้นหนึ่งก็ประมาณ
ตามยาวนะ
โลกว่าหรือ2 กิโลหั่นเป็นชิ้นชิ้นไม่เล็กมาก
อืมครับครับ
ชิ้นพอดีนี่แหละ
พอดีที่เขาทำกับข้าวทำอะไรเงี้ยเนาะ เนี่ยครับ FC ครับวันนี้เรามาแล้วไม่ได้มาดูพี่เขาเผาหนังควายอย่างเดียว ถือว่าเรามาเรียนรู้มาแลกเปลี่ยนความคิด พี่ทั้งสองท่านเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่ น่ายกย่องอีกคนหนึ่งนะครับเป็นคนที่ คิดเชิงบวกตลอดเวลาไม่ว่าเราจะพูดอะไรพี่เขาก็จะเป็นประเภทที่ว่า พูดในเชิงบวก ชีวิตเขาถึงมีความสุขนะอายุก็ใกล้60แล้วแต่ว่าหน้าตาเนี่ยยังเหมือน เป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่นะชีวิตเขาก็เลยมีความสุขนะได้ข้อคิดดีๆ
หน้าตาแม่กับหนุ่มสาวอะเจ้าแต่ว่าร่างกายมันก็ตามวัยคนแก่นั่นนะเจ้า
ยังไม่แก่ยังไม่แก่
<laughs>
ว่าเขาเรียกว่ากำลังวัยทำงาน
แต่แม่บ่สูบบุหรี่บ่กินเหล้าบ่แอวบ่ไปไหืน
เหม อนกันเลยครับ
เอ้ย กะเพิ่นหันแสง
นี่ครับ FC ครับตอนนี้เริ่มมีแสงละเดี๋ยวให้แพนไปให้ดูทางโน้นนี่ครับ นี่เริ่มมีแสงละงานของพี่เขาก็ถือว่าตอนนี้ น่าจะ 50% แล้วใกล้ละ ใกล้จะเสร็จละตอนนี้ขาเสร็จหมดแล้วเนาะ
ค่ะเสร็จแล้วเจ้า
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ก็จะเหลือหนังหางก็โอเคละ ก็เสร็จจากตรงนี้ก็เอาไปล้างทำความสะอาด
เอาไปล้างทำความสะอาดที่บ้าน
ที่บ้านแล้วก็ เตรียม ออกขาย
ขายพรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้า
แล้วแม่ก็จะเป็นเจ๊ยอยู่ทุกวันเลยแหละ
อันนี้ที่เราทำวันนี้ไม่ได้ขายวันนี้เนาะ
ไม่ได้ขายวันนี้
เราเอาไปขายพรุ่งนี้เช้า
ไปขายมาแล้วแม่ไปตลาดมาแล้ว
ไปขายมาแล้ว วันนี้ไปขายมาแล้วใช่ไหม
ไปขายมาแล้ว
โอ้แสดงว่าออกแต่ตี 4ป่ะ
ไม่แม่ไป มันเป็นตลาดขายส่ง
เราไปวางไว้
แม่ไป ตั้งแต่ก่อนตี 2
โอ้ไปตั้งแต่ก่อนตี 2เลย
เข้าไปรถนาน้อยของอำเภอนาน้อยอำเภอน้ำเมินเขามาเข้านี่ประมาณตี 2แล้วเขาก็ปิด
ครับ ครับ
แต่เขาซื้อเยอะนะซื้อทีละพัน 2,000เนี่ย
คือเขารู้ว่าเรามีอยู่แล้ว
ใช่
เราไม่ได้ไปอะไรมากมาย
เขาเป็นเจ้าประจำเจ้าเก่าเนี่ยคือเขาซื้อแบบ บอกว่าวันนี้เอาเก้าอี้เนี่ยเขาบ่ต้องมาคัดมาอย่างเลยบ่ต้องมาดูสินค้าเลยนะ
เขาเรียกว่าของมีคุณภาพอยู่แล้ว
ใช่
ของดีอยู่แล้ว
ของคือ คบกันมาเหมือนไรเนี่ย
ครับครับเขารู้ใจกันแล้ว
เขาก็รักษาคุณภาพของเขา
ใช่ใช่
เขาเหมือนว่า เขากล้าร่วมกัน
ครับครับ
เขาเป็นลูกค้าเขาเป็นกิจการเขาของกิจการร่วมกับเขาอีนี่
ครับ
ถ้าเขาบอกไม่รู้ค่ะ
บรรยากาศก็เริ่มเห็นแสงแล้ว ถนนเป็นปางช้างนะครับ
ปางช้างเหรอ
ปางช้างน่านปางช้าง เดี๋ยววันนี้จะไปรีวิวไปนั่งช้างกัน
ก็จะได้ถึงสตังค์มาจะลำบากเหมือนกันนะคุณครู เราบ่มีอะไรอย่างกินจะสบายอะเจ้า
ตอนนี้ก็เวลา 6:30 แล้วนะครับ 6:30 น.งานของพี่เขาก็ ใกล้จะ เสร็จแล้วนะครับก็เหลืออยู่อีกนิดหน่อยนะครับตอนนี้ที่ยังไม่ย่างนะ อันนี้ส่วนนี้ย่างไปแล้ว แต่ก็ไอ้ที่ดำๆนี่ก็เดี๋ยวต้องไปขัดให้เขาสวย อันนี้มีหูด้วยนะส่วนหูด้วย
มีหมดทุกอย่างเจ้า
นี่โอเคครับวันนี้ ก็เดี๋ยวก็จะเดินกลับ รีสอร์ทที่พักเราวันนี้เดี๋ยวก็ให้พี่เขา ฝากข้อคิดอะไรดีๆนะครับให้กับ ผู้ที่กำลังชมคลิปอยู่พี่เขาน่ารักมากเลยครับพี่ครับปิดคลิปให้ผมหน่อยพี่
ยินดีที่ว่ามาแอวเมืองน่านแล้วก็มาแวะทักทายหากันเจ้า
ครับ
แล้วก็ขอให้ เจ้าหน้าที่ทุกท่านเด็กๆมีความสุขในการอยู่ในจังหวัดน่านเจ้า
ครับ
จังหวัดน่านยินดีต้อนรับทุกๆคนเจ้า
ครับขอบคุณมากครับพี่ครับ ขอบพระคุณพี่ทั้งสองมากเลยน่ารักมากๆเลย
ขอบคุณคุณครูเจ้าที่มาทักทายกัน
ครับยังไงก็ฝากนะครับเมืองน่านเป็นเมืองสงบร่มเย็นน่าอยู่
น่าอยู่เจ้า
นะอำเภอเวียงสาที่ผมอยู่ตรงนี้ก็เป็นอำเภอที่ ถึงเป็นอำเภอที่เล็กๆนะครับแต่ว่าก็ใหญ่ยิ่งใหญ่ด้วยน้ำใจของผู้คนชาว เมืองเวียงสานะครับ ซึ่งผมก็ได้พา FC ทุกท่านนะครับ ได้เลาะได้ตระเวนตามที่เวลาเรามีนะครับ ไปดูว่าเวียงสาเรามีอะไรดีมาน่านรอบนี้ เราโฟกัสที่เวียงสานะครับ ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมนึกถึงเวียงสา
อำเภอเวียงสาเป็นอำเภอแรกที่เราเข้ามาจังหวัดน่านแล้วจะเจอเจ้า
เมืองที่น่าอยู่อำเภอ ครับผมเป็นจากแพร่มาก็ต้องมาเจอเวียงสาก่อนที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองน่าน นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ EP นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนขอบคุณพี่ทั้งสองท่านครับ สวัสดีคร
สวัสัดีเจ้า
บ นี่ เป็นบรรยากาศสลัวสลัว สองข้างทาง เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับแล้วครับ เดินกลับที่พักเราครับ โอเคครับ